เอาละค่ะที่นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะไปกันที่อาแถวระโนดกันมั่งค่ะเขามีการจัดกิจกรรมนะคะประเพณีลากพระค่ะบรรยากาศเป็นมันพลืนนะคะต้องลองแลกค่ะท่านผู้ชม สำนักงานเทศบาลตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะเขาได้จัดงานประเพณีลากพระประจำปี 2556 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีและก็วัฒนธรรมของท้องถิ่นภาคใต้ที่มีการสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านานค่ะ สำนักงานเทศบาลตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานำโดยนายเกียรติศักดิ์ตันธนาขออภัยค่ะตันธนากุลค่ะนายกเทศมนตรีตำบลระโนดก็ได้มีการจัดงานประเพณีลากพระประจำปี 2556 ซึ่งจัดขึ้นนะคะที่บริเวณลานกลางแจ้งเทศบาลตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาโดยมีทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานค่ะพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนชาวอำเภอระโนดและก็อำเภอใกล้เคียงก็ต่างให้ความสนใจนะคะในประเพณีลากพระประจำปี 2556 ในครั้งนี้ด้วยค่ะ งานประเพณีลากพระนะคะถือได้ว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวอำเภอระโนดจนเลืองลือนะคะกล่าวค้านถึงอำเภอใกล้เคียงและก็จังหวัดใกล้เคียงในพื้นที่ภาคใต้สร้างความเขาเรียกว่าภาคภูมิใจนะคะแก่ชาวระโนดซึ่งสืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามและก็ยิ่งนะคะเขาเรียกว่า ยิ่งเหนือสิ่งอื่นๆใดค่ะทางฝ่ายคณะกรรมการนะคะจัดงานตลอดจนประชาชนทั่วไปต่างรู้สำนึกนะคะเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณหล่อนผ่อนนะคะหล่อนเกล้าหล่อนกระหม่อมนะคะเป็นหล่อนผ่อนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานถ้วยรางวัลนะคะการประกวดเรือทรงพระนะคะทางบกและก็พระราชทานถ้วยรางวัลการประกวดเรือทรงพระทางน้ำด้วยค่ะนับเป็นสิริมงคลนะคะต่อประสบนิกรชาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในงานนะคะก็จะมีการประกวดเรือพระนะคะเรือทรงพระทางบกแล้วก็เรือทรงพระทางน้ำชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะแล้วก็การประกวดหนูน้อยลากพระการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งทั้งชายแล้วก็หญิงค่ะแล้วก็ยังมีการประกวดเทพีลากพระระโนดประจำปี 2556 การประกวดกลองยาวค่ะแล้วก็ยังมีการแข่งขันเรือพายนะคะ9-11 ฝีพายการแข่งขันชักเขยอเรือพายและก็การแสดงนะคะมหรสพคนตรีจากคณะต่างๆค่ะซึ่งก็มีการจัดประเพณีลากพระประจำปี 2556 ในครั้งนี้ทางเทศบาลตำบลระโนดได้มีการรับการสนับสนุนนะคะแล้วก็ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนตลอดถึงผู้ประกอบการภาคประชาชนสนับสนุนงบประมาณนะคะเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีลากพระให้เคียงคู่กับท้องถิ่นภาคใต้ตลอดไปนั่นเองค่ะ โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะเป็นประธานนะคะในการเปิดงานในครั้งนี้ก็ได้ลาวาในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการด้านการศึกษาโครงการด้านสาธารณสุขค่ะโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและก็ที่สำคัญนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้ส่งเสริมนะคะการจัดกิจกรรมด้านประเพณีวัฒนธรรมซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์นะคะของท้องถิ่นที่บรรพบุรุษของเราค่ะได้มีการสร้างสมเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการจัดงานประเพณีลากพระซึ่งถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชุมชนหลายชั่วอายุคนค่ะแล้วก็ได้แสดงถึงความรักความสามัคคีความปรองดองรวมมือรวมใจในการจัดงานประเพณีลากพระเพื่อให้เคียงคู่กับท้องถิ่นและก็รวมกันสืบสานต่อไปนั่นเองค่ะจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและก็ขอขอบคุณนะคะข้าราชการภาคเอกชนบริษัทห้างร้านคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายพี่น้องประชาชนนะคะที่มีการมีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีลากพระในครั้งนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมในการจัด งานประเพณีลากพระนะคะที่อำเภอระโนดที่ตำบลระโนดนั่นเองค่ะก็ซื้อว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยสนุกสนานทีเดียวค่ะมีการแข่งกลองยาวมีการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งมีการแข่งพายเรือด้วยนะคะก็ถือว่าสนุกสนานทีเดียวค่ะและก็ไม่เฉพาะที่อำเภอระโนดอย่างเดียวนะคะกับบรรยากาศของงานลากพระนะคะเรียกได้ว่าทัวร์ทางจังหวัดสงขลาแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะก็ได้มีการจัดงานกันอย่างสนุกสนานทีเดียวนะคะและก็โดยเฉพาะนะคะที่บริเวณสระบัวค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปสักนิดนึงละกันค่ะที่บริเวณสระบัวนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเขาก็ได้มีการจัดงานลากพระด้วยแล้วก็มีการออกร้านขายของต่างๆมีการแสดงบนเวทีนะคะซึ่งงานเนี่ยจะจัดตั้งแต่วันที่17จนถึงวันที่23นี้นะคะก็ยังมีเวลาอีกหลายวันใครได้บอกว่ายังไม่ได้ไปแล่ที่ยังไม่ไปรวมกิจกรรมไม่ได้เอาเบียร์นะคะไปใส่ไปยอดในเรือพระที่ก็ยังมีเวลาค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีการนำเรือปลานะคะที่ว่าเข้าได้รับการประกวดนะคะได้รับรางวัลต่างๆเนี่ยสวยงามทีเดียวค่ะมาจอดไว้ที่บริเวณสระบัวนะคะก็ไปร่วมงานได้นะคะจนถึงวันที่23 ตุลาคมนี้ค่ะ